สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ สยามรัฐสัปดาหวิจารณ์นะคะ สัปดาห์นี้นะคะจะพาไปดูศึกเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งมีบิ๊กเนมนะคะ ทั้งอดีตรัฐมนตรี อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และอดีตสวนะคะ เปิดตัวลงมาแข่งขันกันนะคะ แล้วก็ในมุมมองของนักวิชาการค่ะ จะมาวิเคราะห์นะคะว่าสนามนี้นะคะจะมีการแข่งขันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณกมล ปุญชเขตทิกุลค่ะ ท่านเป็นกรรมการหลักสูตรศิลปศาสตร์ สาขาวิชาพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ
อยากให้อาจารย์นะคะวิเคราะห์นะคะ การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ ตอนนี้ค่ะมีการเปิดตัวออกมานะคะ ว่าจะเป็นว่าที่ผู้สมัครหลากหลายทีเดียวค่ะนะคะ จากหลายพรรคการเมืองและก็หลายกลุ่มการเมืองค่ะ มีให้เลือกนะคะ ทำให้ภาพการเมืองเนี่ยการแข่งขันในสนามเลือกตั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ในเบื้องต้นนะครับ คิดว่าการแข่งขัน ผู้ว่ากทม รอบนี้ มันค่อนข้างอาจจะต้องดูเดือดนะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงคอการเมืองเนี่ย
ค่ะ
เรามองว่าดูเดือดแน่นอน เพราะว่าการ
อืม
แข่งขันชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมันเหมือนเป็นเดิมพันที่จะ
ค่ะ
เอ่อเบื้องต้นที่จะก้าวไปสู่การชิงชัยนะครับปักธงชัยของพรรคการเมืองหลายๆพรรคที่คาดหวังว่า ต้องการจะเป็น พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันอันนี้สำคัญมากเลย และส่วนที่สองเนี่ยก็คือว่าการเลือกตั้ง
อืม
ผู้ว่ากทมครั้งนี้มันมีผู้เล่นเยอะมาก
ค่ะ อืมใช่ค่ะอาจารย์
ทั้งพรรคใหญ่พรรคน้อยแล้วก็ผู้สมัครอิสระ
<chuckles> ค่ะ พรรค พรรคใหม่ด้วยค่ะ พรรคการเมืองใหม่ด้วยอืม
ใช่มีพรรคใหม่ด้วยครับถูกต้อง
ค่ะ
เจ้าของพื้นที่เดิมไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย
อืม
พรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคการเมืองที่แอบ
อืม ค่ะ
เอาสสมาไว้ในกทมเยอะมากเลยเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคือพรรคพลังประชารัฐ ต่างก็หมายมั่นปั้นมือว่าต้องการชิงความได้เปรียบเป็นเขาเรียกว่าเป็นของขวัญในการออกรบนะครับของแต่ละพรรคที่พื้นที่กทม
ค่ะอืม อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ก็เลยจะทำให้ภาพมันเป็นการแข่งขันดุเดือด ทีนี้คือหลาย ๆ คนค่ะที่ลงมาเนี่ยอาจารย์
ครับ
เป็น big big name ทั้งนั้นอย่างที่อาจารย์บอก เอ่อ เกริ่นนำไว้อะนะคะ ทีเนี้ยแต่ละคนเนี่ยเหมือนจะมีพื้นที่ เขาเรียกว่าอะไร ทับซ้อนกันในเรื่องของฐานเสียงอะค่ะอาจารย์ ตรงนี้ค่ะโอ
แน่นอนคือ
ค่ะ
ครับ คือแน่นอนครับตอนนี้พูดถึงเรื่องของพรรคก่อนนะครับ
ค่ะอาจารย์ อือฮึค่ะ
พรรคการเมืองที่หมายมั่นเนี่ยโดยทั่วไปธรรมชาติของการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ พรรคที่เป็นรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่จะแพ้การเลือกตั้งที่ผ่านมา
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะที่ว่ามีมีน้อยครั้งมาก
ค่ะ อือฮึ
ก็มันสะท้อนให้เห็นว่า พื้นที่การ การลงคะแนนหรือการตัดสินใจ
ค่ะ
เลือกผู้ว่ากทมเนี่ยมันเป็นช่วงอารมณ์ของคนที่แบบหนึ่งเชียร์มวยมวยรอง
อือๆ
นะฮะ
อืมมวยรองค่ะ
อันที่สองก็คือเป็นบรรยากาศแบบว่าไม่ค่อยอยากลองอะไรไม่อยากอยู่อะไร เดิมๆนานเกินไป
เด เดิมๆ
อยากจะลองของใหม่
อืม
อันนี้มันเป็นธรรมชาติสองข้อใหญ่เลยนะของสนามการเมือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะสังเกตเห็นการเลือกตั้งไม่ว่าตั้งแต่สมัยท่านพลตรีจำลองท่าน
อืม อืม
กฤษดา อรุณวงศ์เป็นต้นมานี่นะ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
ส่วนใหญ่พรรคที่เป็นรองจะได้คะแนน
อืม
หรือแม้แต่สมัยที่ประชาธิปัตย์
ค่ะ
ท่านอภิรักษ์ใช่ไหมก็ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้มันธรรมชาติก็ต้องดูว่าครั้งนี้
อืม
การเมืองในภาคใหญ่ระดับผู้อำนวยการการเลือกตั้งของแต่ละพรรคเนี่ยจะมองตีโจทย์ตรงนี้แก้โจทย์ตรงนี้ยังไงว่าพรรครัฐบาลจะสามารถที่จะครองตำแหน่งหรือกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่อันนี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราพูดถึงว่าจุดแข็งของการกำหนดยุทธศาสตร์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทีมงานในการที่จะวางนโยบายแล้วก็การทำกิจกรรมทางการเมืองรวมไปถึงการคิด
อืม
นโยบายที่เป็น Public Policy นะครับเป็นนโยบายสาธารณะที่แบบมันสามารถที่จะทะลุทะลวงจิตวิญญาณจิตใจของชาวกทมได้ในช่วงนี้ได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นโจทย์ใหญ่เลยที่ตอนนี้
อืม ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์เองนะฮะที่เป็นเจ้าของพื้นที่และเป็นพรรคเก่าแก่ในกรุงเทพหรือแม้แต่พรรคเพื่อไทยนะฮะหรือพรรคใหม่ๆที่กำลังมาแรงในหมู่ของคนรุ่นใหม่อย่างเช่นพรรคก้าวหน้าพรรคก้าวไกลอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ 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 ก้าวไกลค่ะ
ใช่แล้วก็ยังมีกลุ่มหลายกลุ่มนะฮะอย่างเช่นกลุ่มของประชาธิปัตย์ที่แตกตัวออกมาเป็นพรรคกล้าบ้างเป็นพรรคนู้นพรรคนี้บ้างเนี่ย
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยคิดว่า อาจจะอาจจะต้องเห็นกลยุทธ์อะไร หลายๆอย่างนะครับผมคิดว่าทีมงานหรือผู้อำนวยการพรรคผู้อำนวยการการเลือกตั้งครั้งนี้ต้อง
อืม อือฮึ
ต้องทำการบ้านหนักมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
อืม
เขาเรียกว่าความแรงของสื่อมัลติมีเดียโซเชียลมีเดียทั้งหลายตอนนี้ไม่ว่าตั้งแต่
ค่ะ
Twitter มาจนถึงเพจอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะครับประชาชนตื่นตัวกับการเรียนรู้ทางการเมืองในท้องถิ่นกรุงเทพมหานครในเขตปกครองพิเศษเนี้ยมากนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ของผู้อำนวยการเลือกตั้ง
ครับ ใช่ครับ
ของทางทุกพรรคนะคะ แล้วก็ทั้งตัวผู้สมัครอิสระด้วย ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ในมุมกลับกันเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้บางพรรคการเมืองเนี่ยที่อยู่ในซีกของรัฐบาลเนี่ยไม่ประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าจะสนับสนุนใครด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ เหตุผลที่อาจารย์พูดมาเรื่องของสถิติที่ เอ่อ พรรครัฐบาลมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมค่ะ
แน่นอนอันนี้แน่นอนเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
อะไรก็ตามที่เราเปิดออกไปแล้วเราได้ได้เปรียบเรารีบเปิดนะฮะแต่ถ้าเราเปิดออกไปแล้วโดนมีแผลหรือว่าโจมตีก่อนเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเปิดนะฮะดังนั้นนี่ก็จะเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองอีกอันหนึ่งที่พรรคการเมืองนำมาใช้
อื ม อืม อืม ค่ะ
อย่างเช่นในกรณีที่เรา
ค่ะ
ได้ทราบมาตลอดระยะเวลา หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาว่าทำไมพรรคพลังประชารัฐไม่เปิดตัวหรือเปิดตัวแล้วก็มีการโยนหินถามทางว่าน่าจะเป็นคนนั้นคนนี้เนี่ย
ค่ะ อือ ๆ ๆ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งวันนี้เท่าที่ทราบก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกทมผู้ว่ากทมท่านอัศวินได้ยื่นใบลาออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะคุณ พลตำรวจเอกอัศวินใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าทีนี้นี่ก็อาจจะอาจจะเป็นนัยยะหนึ่งนะฮะที่
อืม ค่ะ
อาจจะ ลงอิสระหรืออยู่ภายใต้พรรคการเมืองอันนี้ก็เป็นโจทย์อีกทุกอย่างยังไม่แน่นะฮะอย่างทีมงานของท่านอัศวินก็บอกว่าเดี๋ยวประมาณวันที่สามเมษายนใช่ไหมจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการใช่อันนี้ก็นี่ก็คือเป็นท่วงทำนองของ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อืม เอ่อ
การเมืองเรื่องการหยั่งว่าความรู้สึกของคนเป็นยังไง แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีผู้สมัครบางพรรคที่
อืม
ทำทำกิจกรรมทางการเมืองมาตลอดอย่างเช่นท่านอดีตรัฐมนตรีคมนาคมท่านชัชชาติใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่แน่ด้วยว่าจะอยู่พรรค
ค่ะชัชชาติสิทธิพันธุ์ใช่ค่ะ
พรรคเพื่อไทยหรือว่าจะลงอิสระอ่าหรือท่านลงอิสระอย่างเงี้ยมันเป็นการที่แบบยังไม่แน่ใจมีแต่
เพื่อไทย ค่ะ อืม อือฮึ
ทางพรรคประชาธิปัตย์นะฮะที่ชัดเจนว่าประกาศมาแล้วว่าท่านศาสตราจารย์สุชัชวีพี่เอลงแน่นอนอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นพรรครัฐบาลด้วยกันนะฮะเป็นพรรครัฐบาลด้วยกันแล้วก็ถือว่าอาจจะเป็นเกมที่จะต้อง
ค่ะใช่ค่ะ อืม
มาทวงพื้นที่คืนในกทมเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยสสก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีก็ หดหายไปเยอะนะครับ อันนี้ก็
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเป็นเทคนิคนะครับ
อืม ทีนี้ค่ะอาจารย์ โอกาสที่ผู้ว่ากทมคนใหม่เนี่ยนะคะ ที่จะชนะการเลือกตั้งเนี่ย จะมีคะแนนเสียงในแบบ landslide มี มี มีความเป็นไปได้ไหมคะ?
น่าจะมีความเป็นไปได้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนนะ
ที่แบบเสนอ อืม ค่ะ
ในในความคิดของของส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าครั้งนี้ มันจะเหมือนกับว่าไม่ซ้ายก็ขวา
อืม
จะไม่มีกลางๆนะฮะดังนั้นเนี่ยผู้สมัครก็ต้องชัดเจนว่า
อืม
จะอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา
ตรงไหน อือฮึ
อยู่ขวาหรือว่าอยู่ซ้าย
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นอดีตวุฒิสมาชิกท่านรสนานะที่ประกาศว่าอยากลงในสนามกทมด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหลายๆคนแต่ว่าที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ เรา
ค่ะ
มองว่าที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยระบบของกทมมันจะมีข้อจำกัด ก็คือว่าเราไม่มีสกสข
อืม ค่ะ
นะการไม่มีสกสขเนี่ยโดยให้มีการแต่งตั้ง มาจากทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือทางรัฐบาลเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
มัน
ค่ะ
มันเสน่ห์เสน่ห์ของ
อืม
การเมืองท้องถิ่นกทมเนี่ยมันคือสกสข
ค่ะ
หมายความว่ามันเป็นการเอาการเมืองไปสู่ประชาชนแบบ แบบที่มันสัมผัสได้ก็คือสขเนี่ยเขาเป็นผู้นำชุมชนใช่ไหมแล้วเขาก็ทำงานร่วมกับสก เวลาเขามีการประชุมในในประชุมประจำเดือนเนี่ยเขาจะมีการนำปัญหาจาก จากรากหญ้าเลยเนี่ยมาคุยกับผู้ว่า
ค่ะ
นะฮะดังนั้นมันทำให้การ
อืม
ดูแลประชาชนเนี่ยในเดิมเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันเร็วมันกระชับแล้วก็มันมีความรู้สึกว่าเป็นเป็นความรับผิดชอบของคนในพื้นที่ แต่ขณะนี้การแต่งตั้ง
ค่ะ
คณะทำงานจากเขตมาเจ็ดคนอะไรเงี้ยอาจจะ
ค่ะ
บางบางคนอาจจะถูกมองว่าไม่ได้เชื่อมโยงนะฮะกับคนในพื้นที่ แล้วก็
อืม
หนึ่ง หนึ่งผู้แทนก็ดูแลสองเขตอย่างเงี้ย
อืม ๆ
มันทำให้ความห่างกันของ
ค่ะ อืม
การมีส่วนร่วมของประชาชนหรือการแก้ไขปัญหาเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นจุดหนึ่งนะที่อาจจะมองว่าอาจจะทำให้ให้ระบบของคนที่เป็นอยู่หรือว่าคนที่ออกระเบียบอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้การเชื่อมโยงในภาคประชาชนในการตัดสินใจการเลือกตั้งคิดว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้ไม่ดี
อืม ๆ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะถ้าไม่ดีนะครับเราอาจจะลองว่าถ้ามีใครเสนอนโยบาย
อือๆ ๆ ค่ะ อืม
ในลักษณะที่อาจจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเพิ่มเติมอะไรขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งนะในทางการเมืองได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตรงนี้มีคนมีคน
ค่ะ
พูดถึงกันเยอะมากในกลุ่มของคนที่เคยเป็นสขหรือว่าเป็นสกนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ระเบียบที่อาจจะต้องมีการเลือกตั้งสกสขหรือว่าผู้ว่าในในเวลาอันใกล้เนี่ย จำนวนของสมาชิกของสกก่อนเลย อันนี้มัน
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นเราก็มีได้หนึ่งคนใช่ไหมฮะ แล้วก็เขตใหญ่ๆอย่างเช่นเขตสายไหมเนี่ยก็มันเกินอยู่แล้วประมาณ
ค่ะ
สองแสน คนก็มีสกสองคนช่วยกันทำงาน แต่ตอนนี้คือจำนวนสประชาชนที่เลือกสกเนี่ย
ค่ะ
สองแสนห้าหมื่น อันนี้มันทำให้
ค่ะ
จำนวนของสกเนี่ยเหลือประมาณห้าสิบคน
อืม
อันนี้นี่นี่ก็เป็นเป็นปัญหาเวลาหาเสียง
ค่ะอืม ๆ ๆ อืม ค่ะ
พื้นที่มันใหญ่กว่าอะไรต่างๆนี่อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะฮะเวลาการหาเสียงเนี่ยคาดว่าจะมีคนนำประเด็นนี้มาพูดคุยแล้วก็อาจจะขยายผลได้ว่าถ้าตัวเองได้เป็นผู้ว่าและอาจจะทำแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น
ค่ะ อืม ๆ อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
เป็นอีกจุดหนึ่งนะในแง่ของเรามองถึงว่านโยบาย นโยบายที่ผู้
ค่ะ
จะลงชิงตำแหน่งเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยเขาอาจจะมีประเด็นนี้ขึ้นมาในในการในการหาเสียงแน่นอนนะคาดว่านะฮะ
อา ต้องมองตรงนี้ด้วยอืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ปีนี้ก็จะมีคนรุ่นใหม่ค่ะอาจารย์
ครับ
อายุ สิบแปด นะคะ จากปีที่แล้วเนี่ย นะคะ
ครับ
เอ่อ ก็จะได้มีโอกาสเลือกตั้งครั้งแรก คิดว่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีผลต่อการเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ผมคิดว่าพรรครัฐบาลที่มีส่วนดูแลกทมอยู่อาจจะกังวลนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะกังวลว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยเป็นจำนวนล้านคนด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อือ ๆ ๆ
จะมีผลแน่นอนแล้วก็กิจกรรมของคนรุ่นใหม่ที่ขณะนี้
ค่ะ
ที่อาจจะมีการเคลื่อนไหว การทำกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
มันเป็นบรรยากาศที่เหมือนกับว่าการสื่อสารนะครับผมมองว่าการสื่อสารของรัฐบาลหรือทีมงานของผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยต้องนำมาทบทวนอย่างเร่งด่วนอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องการสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่า
อืม
ตอนนี้ ประชาชนอยากรู้อะไรประชาชนไปสืบเองได้เร็วกว่า
อืม
ได้ข้อคำตอบที่เร็วกว่าอันนี้
อืม อนักสืบ Social อะเหรอคะอาจารย์
แต่ในขณะที่ ใช่แต่ถ้าเรา
อืม ค่ะ
รอรัฐบาลแถลงเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นทางการแล้วมันไม่สามารถที่จะ
อืม
ตอบสนองกับความต้องการการรับรู้หรือการมีส่วนร่วมของประชาชนได้
อืม
ดังนั้นเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเร็วเนี่ย
ค่ะ
ทีมงานในส่วนของการสื่อสารองค์กรหรือทางการเมืองไปสู่ประชาชนเนี่ยผมคิดว่ามีความจำเป็นนะครับ
อืม ๆ ค่ะ ค่ะ
โดยที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าใจว่าทางทีมงานของผู้ว่า ท่านอัศวินเนี่ยท่านทำหลายเรื่องนะฮะแต่ว่าการที่จะมาพูดบอกกับประชาชนเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอนะฮะอันนั้นจะต้องเพิ่มตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในในการที่
อือฮึ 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 ค่ะ
มีคนรุ่นใหม่แล้วก็เก่งในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลนะฮะ
ค่ะ อืออือฮึ
เช่น พอผู้สมัครคนนี้ เปิดตัวมาเนี่ยเขาสามารถที่ดูโปรไฟล์ของคนนั้นคนนี้วิเคราะห์ได้เลยอย่างเงี้ยมันเป็น
ค่ะ อืมๆ
มันเป็นอะไรที่เร็วแล้วก็มันทำให้เกิดการตัดสินใจ
ค่ะ อือฮึ
ค่อนข้างเร็วอะไรก็ตามที่เรื่องวัยวุฒิเรื่อง
ค่ะ
ไอ ที ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมีส่วนมากที่พวกเด็กๆพวกนี้จะตอบรับพรรคการเมืองที่มีอะไรใหม่ๆแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้อาจารย์ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ส สมมุตินะคะอาจารย์ ฉากทัศน์ นะคะ ที่เขาชอบพูดกันอะนะคะว่าหากมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลนะคะ แล้วจะส่งผลทางการเมืองอย่างไรคะ ใน โดยเฉพาะนะคะในบทบาทของการประสานงานการควบคุมนะคะ การดูแลการเคลื่อนไหวของมวลชนบนท้องถนนค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็อย่างที่อาจารย์บอกอะนะคะว่า มีการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมทางการเมืองกันอยู่เนือง ๆ อะค่ะ ค่ะ
และประเด็นนี้คือไม่น่าเป็นห่วงนะในความคิดของผมไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าคือจากประวัติ
ค่ะ อืม
ประวัติศาสตร์ของการเมืองกรุงเทพมหานครในกทมเนี่ย
อือฮึ
คือกทมมันเป็นพื้นที่ พื้นที่ที่มีความอ่อนไหวและเป็นพื้นที่ที่มันสามารถจะส่ง
อืม
อารมณ์ทางการเมืองให้กับ
ค่ะ
ประเทศได้ง่ายนะฮะแล้วก็
อืม
มันในกทมมันมีความชัดเจนในเรื่องของการดูแลพื้นที่อยู่แล้วนะครับอย่างผู้ว่ากทมเนี่ยเขาก็ไม่มีหน้าที่ในการไปสั่งตำรวจทหารนะฮะ
ค่ะ อืม ๆ ๆค่ะ
การการคุมฝูงชนเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อือ ชค่ะ
หรือว่าหน่วยความมั่นคงของ ทหารกรมนอะไรต่างๆพวกนี้นะแต่กทมเนี่ยก็จะมีหน้าที่คือดูแล
ค่ะ ค่ะ
อำนวยความสะดวกเช่นเรื่องพวก
อา พวก
ความสะอาดห้องน้ำห้องท่าผู้ชุมนุมอะไรเงี้ยนะครับใช่
รถสุขา เออค่ะๆ
ดังนั้น
อืม
คิดว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าที่มาจากฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไองานตรงนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาต่อการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนนะฮะก็ยังคงเป็นไปได้ตามปกติ
ค่ะ อืม ๆ อืม ค่ะ
เพราะว่าคือหน้าที่ของผู้ว่ากทมเนี่ยเขา
ค่ะ
คือเราเป็นท้องถิ่นที่มีการปกครองแบบพิเศษ
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเราไม่ได้ควบคุมตำรวจทหารอะไรชัดเจนนะฮะ
ค่ะ อืมๆ
ก็คิดว่า
ค่ะ
ผู้ว่าที่ที่ใส่ใจก็คงจะอาจจะบางทีก็อาจมาแวะเวียนดูในพื้นที่ชุมนุมอะไรเงี้ยแต่ถ้าถ้าหากว่าเราได้ผู้ว่าที่เข้าใจคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยนะฮะหรือเข้าใจกลุ่มคนเนี่ยก็อาจจะทำให้การประสานงานได้ดีขึ้นแต่ว่า
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ในกทมเนี่ยผู้ว่ากทมหลายสมัยที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าน่าจะไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยุคของพลตรีจำลองกับท่านนายกสมัครใช่ไหมก็คนละขั้วอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็การการเสนอ
ค่ะ
บุคคลขึ้นดำรงตำแหน่งอะไรก็มักจะมีข้อทักท้วงหรือข้อพิจารณาทบทวนอยู่เสมอๆผมคิดว่าในตอนนี้ก็ผู้ว่าที่มีทักษะในการประสานงาน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีค่อนข้างที่จะมีอิสระไม่เกี่ยวข้องกับ
อืม
พรรคการเมืองเนี่ยอาจจะได้เปรียบในช่วงนี้นะ
ค่ะ อืมค่ะๆอือ
หลายคนเนี่ยฟันธงว่า อืม
ๆ ๆ
ถ้าถ้าเป็นอิสระมันมีความรู้สึกว่า
อืมอิสระจริง ๆ อืม
ใช่มันอิสระดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผู้สมัคร ที่อยู่ในพรรคการเมืองที่ <laughs> นั่นนั่นเนี่ยพยายามจะตีกันเชียงว่าไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับพรรคการเมืองสักเท่าไหร่เพราะว่า
อือฮึ ค่ะ อืม อือๆ อืม ค่ะ
เรามีทีมงานที่อิสระเนี่ยมันมันจะสามารถทำงานในพื้นที่ได้ได้กว้างแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ทับซ้อนกับผลประโยชน์ทางพรรคการเมืองนะฮะยกเว้นว่าพรรคการเมืองบางพรรคที่
ค่ะ
ชัดเจนว่าการเมืองท้องถิ่นเราก็สนับสนุน
อืม
แบบนี้การเมืองภาพใหญ่ก็เป็นแบบนี้แล้วก็ต้องการให้การเมืองภาคท้องถิ่นกับภาคระดับภาพใหญ่เนี่ยมันไปด้วยกันได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นช่องทางที่จะอธิบายได้หมดนะฮะแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
อารมณ์ของ คนกรุงเทพวันนี้นะ
ค่ะ
ยังมีความมียังแขว่งอยู่แต่ลักษณะการ
ๆ ค่ะ
เนี่ยหมายถึงว่าเขาอาจจะชอบแบบอิสระนะฮะแล้วก็อยากให้ทำงาน
อือ ๆ ค่ะ
ไม่ต้องไปอิงกับพรรคการเมืองมากอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะมีส่วนนะฮะอันนี้
ค่ะค่ะ
ต้องลองดูว่าหลังจากการประกาศตัวชัดเจนแล้วเนี่ยน่าจะวิเคราะห์กันได้อีกทีหนึ่งในช่วงข้างหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ นับถอยหลังไปค่ะ อีกไม่ถึงเดือนเศษ
ครับ
ๆ นะคะ ก็ภาพเมือน เมืองภาพใหญ่เนี่ยจะยังมีอิทธิพลต่อสนามเลือกตั้ง แล้วก็การตัดสินใจเลือกผู้ว่ากทม. ของคนกรุงเทพใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ ยังมีอยู่คิดว่ายังมีอยู่นะในในส่วนตัวเพราะว่าคือตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
กรุงเทพมหานครก็ขึ้นตรงกับกระทรวงมหาดไทย นะฮะแล้วก็กระทรวงมหาดไทยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงถ้าย้อนไปแบบวาทกรรมเมื่อประมาณสักยี่สิบห้าปีสามสิบปีก็จะยังมีพรรคเทพพรรคมารใช่ไหมที่เรายังจำกันได้นะสมัยเด็กๆจะมีว่าถ้าใครเป็นพรรคการเมืองหรือรัฐบาลที่ไม่ดีก็จะถูกเรียกว่าเป็นพรรคมารเอ๋นะฮะหรือว่าถ้าทำดีก็เป็นพรรคเทพอะไรเงี้ยก็ก
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืมค่ะ
็ ยังกังวลอยู่เหมือนกันนะว่าคือการนำวาทกรรมเก่าๆมาเนี่ยถ้าจะมาทำอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการ
อืม
ต่อสู้ทางความคิดหรือการอธิบายที่จะต้องเป็นโจทย์อีกเช่นเดียวกันนะฮะเป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งนะที่อาจจะ
อืม ค่ะ
เรา ในฐานะเป็นประชาชนแล้วก็เฝ้าดูกันมีส่วนได้เสียในในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพครั้งนี้ก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องฟังเยอะๆแล้วก็ดูเยอะๆแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจไปนะครับยังมีเวลา
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะครับที่จะตัดสินใจได้
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์ นอกจากจะต้องฟังเยอะ ๆ แล้วเนี่ย มีเวลาในการตัดสินใจแล้วเนี่ย อะไรอีกคะที่อาจารย์อยากจะให้คนกรุงเทพค่ะ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รู้เท่าทันในสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทม. ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์
คืออยากฝากถึงเรื่องของผู้สมัครก่อนนะครับ คือตอนนี้เราก็คิดว่า
ค่ะ
พรรคการเมืองโดยทั่วไปเนี่ยพรรคการเมืองที่ที่เป็นพรรคการเมืองใหญ่นะฮะจะได้เปรียบในเรื่องของ ทรัพยากรในการที่จะเข้าไปทำงานอันนี้มันเป็นเป็นไปตามธรรมชาตินะฮะซึ่ง ก็คิดว่าพรรคการเมืองในประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะมาก
ค่ะ
หากเป็นไปได้เนี่ยเราอยากให้ ในส่วนตัวนะถ้าพรรคการเมืองมีได้สักสองพรรคสามพรรคเนี่ยมันจะทำให้การตัดสินใจของประชาชนเนี่ยง่ายขึ้น
ค่ะ อือ ๆ ๆ
ก็คือถ้าพรรคนี้บริหารไม่ดีก็เอาอีกพรรคหนึ่ง
อืม อาค่ะ
หรืออีกพรรคหนึ่งก็เอาแค่นี้นะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยตอนนี้ พรรคการเมืองในประเทศไทยมันเยอะมาก นะฮะซึ่งอาจจะเป็นตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่อยากจะให้ความหลากหลาย
อืม ของรัฐธรรมนูญค่ะ
มันเยอะก็ตามนะฮะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ข้อข้อแรกเลยคือหนึ่งพรรคการเมืองใหญ่จะได้เปรียบในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเพราะว่าทรัพยากรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่อยู่ในสกสขหรือว่าผู้นำต่างๆเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นแต่ว่าก็ยังมีข้อเสียก็คือว่ายังถูกมองภาพว่า
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับกลุ่มผลประโยชน์ผู้นำพรรคการเมืองหรือว่าพรรคการเมืองที่มีส่วนได้ส่วนเสียในรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะมีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าการที่คนลงอิสระนะครับเป็นอิสระก็มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะสร้างทีมงานเข้ามาได้นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากให้ผู้สมัครทุกท่านนะครับซึ่งก็มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ก็อยากให้นำเสนอให้ให้
ค่ะ อืม
นโยบายเนี่ยประชาชนสัมผัสได้และมีความเชื่อมั่นว่านโยบายเนี่ย มันสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงนะเช่นการมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนเนี่ยว่าเนี่ยปัญหาเรื่องรถ รถไฟฟ้ารถสาธารณะเรื่องอะไรต่างๆเรื่องการศึกษาพวกนี้อยากให้ผู้สมัครเนี่ยมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนที่ประชาชน
ค่ะ
ดูได้เลยว่าสามเดือนหกเดือนหรือปีหนึ่งเนี่ยชีวิตของตัวเองจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้สู้กันที่ตัวนโยบายที่เป็น
อืม
public
นโยบาย
policy ที่เป็นนโยบายสาธารณะเลยเนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
อยากให้เห็นว่าการเข้ามาทำงาน เป็นผู้ว่ากรุงเทพเนี่ย หัวใจสำคัญก็คือ คุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับแล้วก็ให้คิดว่าอย่าเราเราทำงานเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อการเลือกตั้งชนะการเลือกตั้งครั้งครั้งต่อต่อไปแต่ว่าเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในกรุงเทพเนี่ยก็ยังมีปัญหาสารพัดเลยนะครับนอกจากเป็นเมืองที่หลายคนพยายามอยากจะผู้สมัครอยากจะเปลี่ยนแปลงกรุงเทพอยากจะทำนู่นทำนี่เนี่ยกทมก็เป็นพื้นที่ที่ ทุกคนมาฟังความฝันแล้วก็ความฝันมันก็เป็นจริงน้อยมากนะฮะอยากให้ทุกอย่างเนี่ย
อืม
เป็นจริงจริงๆนะครับคือมีไทม์ไลน์ชัดเจนมีอะไรชัดเจนแล้วก็ให้
ค่ะ
มองที่คุณภาพชีวิตของกรุงเทพนะฮะกรุงเทพไม่จำเป็นต้องเป็นเมืองหลักนะฮะเป็นเมืองที่มีความสุขแล้วก็มีความปลอดภัยมี มีอะไรนะฮะมีความมั่นใจมีความมั่นคงเนี่ยแค่นี้ผมว่าน่าจะน่าจะเพียงพอที่จะทำให้การตัดสินใจของชาวกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจเลือกคนมาเป็นผู้ว่าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ ก็ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ชัดเจนค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนกรุงเทพมากเลยนะคะอาจารย์ที่อาจารย์ฉายภาพมาทั้งหมดนะคะ
ครับ ก็มี
ค่ะ
ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะที่อยากจะเพิ่มเติมไว้ก็คือว่าผมมองว่ากรุงเทพในฐานะเป็นชุมชนเมืองนะฮะแล้วก็ถือว่าในภาพรวมจริงๆก็กรุงเทพก็เป็นท้องถิ่นท้องถิ่นหนึ่งในในจำนวนจังหวัดหลายๆจังหวัดนี้นะถ้าเรามองกรุงเทพว่าเป็นท้องถิ่น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราก็ยังมองถึง คุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในชุมชนในท้องถิ่นเนี่ยซึ่ง
อืม
ยังขาดแคลนมากนะครับเรื่องของสุขภาพอนามัยเรื่องคนแก่เรื่องคนชราหรือคุณภาพที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆเนี่ยเด็กที่มีการศึกษา
ค่ะ เขาเรียกคนจน คนจนเมืองใช่ไหมคะค่ะ
ถ้ายังมีคนจนหรือคนที่ยังขาดโอกาสหลายๆอย่างการที่จะขับเคลื่อนกรุงเทพไปสู่ความเป็นเมืองที่มีความศิวิไลซ์เนี่ยการศึกษาก็ดีคุณภาพชีวิตก็ดีหรือความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมต่างๆผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่
อืม ค่ะ
ผู้ว่าที่ผู้สมัครกรุงเทพเนี่ยต้องทำให้ประชาชนมีความมั่นใจว่าจะเห็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีกว่า ที่เป็นมาแต่ก่อนนะครับอันนี้ก็อยากให้
ค่ะ ค่ะ
ฝากตรงนี้ไว้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ส
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับยินดีครับ
ค่ะ